วันนี้อยู่ที่ เจ ซี Auto Car นี่ แต่ไม่ได้มาดูอิมนะ นี่สามทหารเสือของ เจ ซี พวกซูบารุแต่วันนี้จะมาดูคันนี้ ยิ่งกว่าอิมอีก โอ้โห ไหนไหนทำไมคันนี้จอดตรงนี้พี่
เอ้ยฮะ
ทำไมคันอื่นจอดข้างนอกอ่ะซูบารุสามคันอ่ะ
โอ้ย
ไม่รู้อยู่ใครลูกเมียน้อย
ฮะ
ซูบารุลูกเมียน้อย เรารักแลนเซอร์
โอ้โห จอดอย่างนี้เลย
จอดนี้เลย
อันนี้ต้องต้องใช้คำว่าเป็น iconic ไม่ได้ rare นะ
iconic เลย
อ่า
เฮ้ยขนาดนั้นเลย
หนึ่งเดียวเปล่า
ใช้คำว่า
หนึ่งเดียวในสยามประเทศ
iconic ในไทยแล้วกัน
น่าจะเอเชียนะ
iconic เลย
ถ้าไม่ ยู เค spec อ่ะ น่าจะเอเชีย
โอ้โห เงาเวฟ เงาเวฟ นี่ซูบารุที่ว่า rare แล้วจอดข้างนอก
ซูบารุจอดนอกหมดเลย
โอ้มีใครมาจีบไหมพี่
มีมีมีมาตลอดเลย
แล้วคันเนี้ย
คันนี้จีบได้แต่สินสอดสูง
สูงสูงสูงขายหมด
คุยก็จริงๆอ่ะถ้าไม่ได้มากพอก็ไม่อยากขายเพราะว่าคิดว่าขายไปแล้วหาไม่ได้แล้วสภาพนี้
เนอะ ใช่ เก็บอีก ผมเห็นพี่เก็บไปเยอะนะ
อุ้ยทำไปหลายแสนเลยนะ
เออ
เก็บเบิกใหม่ทุกชิ้นเลย
มันแห้งอยู่แล้วพี่ยังไปเก็บให้มันสวยขึ้นอีก
คือมันรถมันก็ต้องมีเก่าตามอายุพวกยางขอบกระจกอะไรพวกเนี้ย
ไอ้นี่มาจากไหนเนี่ย
อันนี้ติดรถมา
อย่างนี้เลย ตอนเขาขายตอนเขาซื้อรถอย่างนี้เลย
ใช่ ใช่ รถคันนี้มันเป็น Mitsubishi Evo หก แท้ เป็น Ralliart อังกฤษนำเข้ามาขายในยุโรป
นี่ ยู เค Car Sale เลยนะ
อ่า ใช่
อืม
อังกฤษเนี่ยนำ Evo หก เข้ามาขายทั้งหมด ห้าร้อย คัน
อืม
อังกฤษและโซนยุโรปนะครับ อ่า ห้าร้อย คัน
น้อยนะ
น้อยน้อย
โอ้โห ห้าร้อยคัน
ห้าร้อย คันแค่
อยู่เมืองไทยคันเดียว
อยู่เมืองไทยคันเดียว
โอ้โห เจ้าของเก่าเป็นฝรั่งแน่นอน
เจ้าของเป็นฝรั่งเอาเข้ามาอยู่ในเมืองไทยแล้วสุดท้ายเขากลับประเทศไป เขาก็อยากขายเขาก็มาบอกเราอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
แต่สภาพที่ได้มาก็รถเขาจอด
เป็นไงพี่วันแรก ผมยังอยู่ในป่าเลย
ก็ไปซื้อในป่าในใช้คำว่าในดอยเลยดีกว่า
<laughs> ในดอยเลยเหรอ
เขาวิ่งจอดอยู่ในป่าอะไรเงี้ย แต่ว่าโชคดีที่สีรถเนี่ย บอกเลยนะ พวกนี้สีเดิมโรงงานเมื่อ
อ้าวไม่ได้ทำสีใหม่
ไม่ใช่เมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เลยนะ
ไม่เคยทำสี
ไม่เคยทำสี แต่ว่ามาถึงผมเนี่ย ผมก็มีเก็บพวกกันชนหน้าอ่า
อืม
หางหลังกันชนหลัง แต่ก็ใช้คำว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคันนี้ยังเป็นสีเดิมหมด
สีเดิมหมด
ครับ
โอ้โห สีนี้เลย ไม่เคยทำ
สีนี้เลย สีนี้มีเฉพาะ Evo หก เป็นสีฟ้า
อยากรู้ไม่ทำ เปิดห้องเครื่องได้ไหม
ได้ได้ได้
อ่า เวลาดูรถต้องดูตรงไหนพี่ ห้องเครื่อง
ห้องเครื่องเลย นี่ถ้าหลักๆเนี่ยซอกประตูสติกเกอร์ อ่า
อย่างนี้เลย
เดิมไหมอะไรอย่างนี้ เห็นไหม Ralliart
อืม นี่ให้ดูเลย โอ้โห มา แห้งๆเลยคันนี้
เป็นไงฝุ่นเยอะไม่บอกก่อนเนี่ย
โอ้ยผมไม่ได้ต้องบอกหรอกผมมาอย่างเงี้ยแหละ พี่ได้ไม่ต้องเตรียมตัว เปิดได้ไหมเนี่ย
ลืมไปแล้ว
เออ
ลืมไปไม่จับ
โอ้โห นี่
เอาอยู่ด้านนี้
เอาง่ายๆญี่ปุ่นยังไม่มีป่ะพี่
เอ่อ จริงๆที่
เพราะยู เค สเปค
มันเป็นส่งตัวส่งขายที่ประเทศอังกฤษเท่านั้นครับ
อืม แรงม้าจะเยอะกว่า
แรงม้าเยอะกว่าไหม อาจจะแรงม้าเท่ากันนะครับ
อืม
แต่ว่ามันไม่ปลดล็อก ร้อยแปดสิบ แน่นอนนะครับ
อ๋อ นี่ดูครับ อันนี้แห้งๆเลยเหรอ
แห้งๆเลยพี่
ทำไหม
ไม่ทำสีเดิมหมด
ไม่ทำเลย ไหนดูเพจดูเพจ
ถ้ารถจากโรงงานจะสังเกตดีจะมี mark สีชมพูเห็นไหม
ไหนวะ
สีชมพูอ่อนๆเนี่ยเป็น mark ตั้งแต่ป้ายแดงเลยมันจะขีดค่าเป็น
นิดนึง
คิว ซี เขา
โอ้โห นี่พี่รู้ลึกเลยนะ
นี่เพจเหล็กก็จะเป็นนี่เลย
อย่างนี้เลย
คันนี้ก็เรียกว่าสี ที สามสิบหก
เช็คได้หมด
เช็คได้หมดทุกอย่างชัดเจนหมดอ่าเรามาดูตัวรถกัน
อืม มา
ถ้าภาษารถบ้าน
อืม
รถสวยไม่สวยอ่าเขาดูคันหน้า
ขาหน้า
คันหน้าเดิมไหม
อืม
รูกลมไหมตามตำราทุกอย่าง
อืม
สีเดิมหมด
ตอนที่ไปซื้อคันนี้พี่ดูเยอะไหม
ดูเยอะ
เยอะเลยเหรอ
เยอะ
กว่าจะมา
กว่าจะมาเพราะ
ยอมรับความเสี่ยงก่อน
ผมผมซื้อมาแพงมากนะวันนั้นอะวันที่ผมซื้อมาคนเขาด่าว่าผมโง่ที่หมายเลย
อืม <laughs> อีโวบ้าอะไร
เออซื้อมาแพงมากทุกคนรู้ราคาซื้อเลยคันนี้
อืม ใช่
แต่ว่าก็คิดซะว่าเป็นเงินเก็บ
อืม
แล้ว
สินทรัพย์ สินทรัพย์
สินทรัพย์และมูลค่าในอนาคตมันก็ลอยตัวเหมือนรถทุกรุ่น
ใช่
ครับเพราะดูทุกวันนี้ดิ อี โว อี โว หก สวยๆที่แปลงเนี่ยผมเห็นขายกันล้านล้านหนึ่งอะนะ
โอ้ เอาง่ายๆ อีโว แต่ก่อน อีโว แปลงอ่ะ หลัก หลักแสนก็ได้นะ
สี่ห้าแสนนะ
เดี๋ยวนี้
จดสพมเสร็จอะไรเสร็จนะ
เดี๋ยวนี้ต้องคุยกันเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งเพราะว่าผมผมดูอ่ะเออที่ป้อมอาร์ตอ่ะประมูลรถมาที่เชียงคงบางนา
นะ อืม
ประมูลหัวท้ายคันหนึ่งอ่ะคันละประมาณห้าแสนบาทซื้อไม่ได้นะ
ไม่ได้
อี โว หกนะตอนนี้ซื้อไม่ได้แล้วนะเมื่อก่อนอ่ะผมตอนเด็กๆผมเคยทำอยู่ซื้อหัวท้ายทอมมี่แสนกว่าบาทเอง
ใช่ ใช่
ทุกวันนี้ทำไม่ได้แล้ว
รถบ้านเราก็รถบ้านเราก็หลักหมื่นอ่ะ
ใช่ทำเบ็ดเสร็จอะไรอ่ะห้าแสนน่ะเหลือด้วย
อืม
ทุกวันนี้ทำไม่ได้แล้วนะ
เดี๋ยวนี้มีทั้งจดแจ้งอีกสมอีก
ใช่ใช่ ส
อะไรขับสี่อีก
สพมจดขับสี่ก็เสียประมาณเกือบสองแสนแล้วนะ
เยอะแยะ มันก็เลยบานขึ้นอีก ราคาก็เลย
ราคาก็เลยขึ้นประกอบกับตอนนี้รถดัดแปลงอ่ะ
เข้าไม่ได้แล้ว
ผมคุยกับตะวันออกทำไมรู้ป่ะมันจัดไฟแนนซ์ได้ด้วย
อืม ได้อีก
อย่าง อี โว หกเนี่ยจัดไฟแนนซ์ได้ห้าหกแสนแล้วนะ
อืม ก็เยอะนะ
เยอะเยอะเยอะ
แต่ดอกอะพี่
ดอกก็ตามอายุยนต์เพราะว่าจริงๆมันก็คือรถปีเก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ดอ่ะ
อืม
ดอกเบี้ยต้องมีเจ็ดแปดบาทต้องพูดกันตรง
อันนี้ได้ลอง ได้ลองขับยังพี่
ๆครับวันก่อนก็ขับไปอยู่
เป็นไงพี่ feeling
เดิมๆตุ่นๆนะครับ
ตุ่นๆไปเรื่อย
ใช่เติมน้ำมันเก้าห้าอะไรเงี้ย
ๆอืม
ก็ไม่ได้ทำอะไรก็กะเก็บให้แบบเป็นรถคอลเลกชันอะไรเงี้ย
โอ้โห มัน เอาไงครับ ลงไปต่างชาติก็ต้องลองว้าว เพราะสภาพแบบนี้ ไปเจอที่ไหนวะ อืม
เนาะ
ดู ดูภายในดีกว่า
ดีใจนะดีใจที่ได้ครอบครองเนี่ย
ภายในมาก็เป็นน้ำเงินเหรอพี่
ภายใน อี โว หกเป็นสีน้ำเงินอยู่แล้วครับมันจะเข้าแบบ
โอ้ม่วงม่วงป่ะพี่ มันจะเป็นโลโก้ม่วง
น้ำเงินอมม่วงใช่
ไม้ก็อย่างนี้นะ
ลองสังเกตกิโลไมล์ไม่ใช่กิโลเมตรเป็นกิโลไมล์ความเร็วเป็นไมล์
อ๋อ ร้อยแปดสิบเหรอ
ใช่ใช่
โอ้โห ผมนึกว่ากิโลเมตรนะ ดูเป็นร้อยแปดสิบ
อ่ามันยู เค Spec ไงแล้วก็จะตรงคันเกียร์จะมี
อืม
number อยู่
ไหนไหนไหนอ๋อ คันนี้คันที่ร้อยหนึ่ง
คันที่ร้อยสี่ทับห้าร้อยคัน
ร้อยสี่อ๋อ ไหนดูว่าเขาไปที่ ร้อยสี่ทับห้าร้อยคัน
ครับ
ภายในก็เหมือน body นี้มันมีห้าหกเจ็ดสี่ห้าหกก็เหมือนกันหมด
ใช่ครับ
พวงมาลัยโมโม่
ลูกน้อง พวงมาลัยโมโม่ครับ
คืออย่างนี้สต็อกจากโรงงานไม่ต้องมีอะไรเพิ่ม
ไม่มีอันนี้คือ original หมดท่อเธอเดิมหมดเดิมทุกอย่าง
ดูเบาะหลังดูเบาะหลัง
เบาะหลังก็สภาพใหม่
อืม โอ้เนี้ยบกริปเดี๋ยวถ้าเดี๋ยวผมจะให้ดูไม่รู้จะเห็นพวกโฟวิวป่ะนะนี่ก้มเลยนะโอ้โห
โฟไวโฟไวทำความสะอาดใหม่หมดเลยใหม่ไหม
พี่ อันนี้มันล้างมาแล้วนี่โอ้โห
ใช่ใช่ต้องขอบคุณคุณบอสคอเตอร์เทคด้วยเนี่ยที่ช่วยทำให้แบบใหม่กิ๊บเลยเนี่ย
โอ้โห โอ้โห ดูดิ นี่เข้าให้ดูเลยนะ
เออสีเดิมนะครับใต้ท้อง
ดูดิ
ขัดมาเดือนนึงอ่ะเพื่อนผมทำให้อ่ะโบอสอ่ะ
โอ้โห อาจจะไปที่สุดท้ายเปิดฝาท้ายหน่อยให้ดูหน่อย
อ่าฝาท้าย
โอ้โห Ralliart ตอนนี้ Ralliart จริงๆมันก็ไม่มีแล้วนะ
ใช่มันก็เป็น legend ของรถซิ่งไปแล้ว
โอ้โห
แล้วก็ ยู เค Spec อันนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน
ไอ้ยผมเห็นวัยรุ่นเขาก็ติดกันเยอะ
ใช่ใช่อันนี้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานไฟไฟตัดหมอกใช่
อย่างเงี้ยเลย ไม่ได้ติดเพิ่ม
ไม่ได้ติดเพิ่มมาอย่างนี้เลย
ดูขอบยงขอบยางมาอย่างเงี้ย
แต่ว่าอันเนี้ยของเก่าบอกตรงเลยมัน discon ไปแล้วมันยังมีร้าวอยู่นิดนึงหาไม่ได้
อืม ไม่อยากให้มาไม่อยากให้มันคงสภาพ
ใช่ใช่หาไม่ได้เลย
โอ้โหนี่ครับก็จะมีคานทุกอย่างที่เป็น อีโว
ครับ
สุดยอดนี่ดูมีอะไรไหมพี่ผมอยากรู้
อ่า
เขาชอบดูกันเลยเวลาดูรถเนี่ย
ดูรถอ่าดูว่าสีเดิมไหม
โอ้โหนี่เดิมอย่างนี้
นี่ Ralliart Ralliart
ไหนไหนไหนเฮ้ยมีสติ๊กเกอร์ Ralliart ด้วยเหรอ
ก็รถมัน Ralliart
โอ้โห
ยังอะไรนี่ความเร็วสูงสุด สี่สิบ ไมล์ห้ามเกินนี้นะ
อ่าไม่งั้น
อ่า เห็นไหมเดิมไหมเดิมไหม
นี่ เอ๊ะมีอะไรนี่คือจาก Ralliart ทุกอย่าง
ใช่
คือ Ralliart ก็ซื้อรถมาแล้วก็มาทำอีกเพิ่มอ่ะพี่
มันเป็นสเปคส่งออกเขาอะครับใช่เขาก็แบบ
ต้องออกอย่างเดียวเลย
อย่างมีไฟตัดหมอกหลังอย่างมี alarm จากโรงงานอะไรอย่างนี้ครับ
อื ม
ที่สั่งทำจากญี่ปุ่นต่างไป
สุดยอดก็ วันนี้ก็จอดอยู่ที่ เจ ซี
ครับ
ใครสนใจก็เข้ามาดูได้
เขามาดูได้ไม่ได้ซื้อมาดูเป็นไอเดียใครอยากทำอีโวอะไรเงี้ยก็ลองมาคุยก็ได้ผมไม่ได้ทำผมเป็นคนเล่นนะ
อ่ะ
ลองมาคุยกันมาให้ความรู้กันอะไรเงี้ย
สนุกสนุก
บางทีแบบ เราเป็นคนชอบแต่งรถอะเราอยู่กับรถแล้วมีความสุขอะ
เนี่ยมีความสุขนี่รักมากอยู่ข้างในเลย
ใช่ใช่
ไม่เอาพอร์ตเพิร์ดออดงออดี้สามห้ามาอยู่อ่ะ
เห็นเคยขับไหมล่ะ เคเคยเห็นผมขับไปปั๊มไหมล่ะ อา สามห้า ปอร์เช่อะไรพวกเนี้ยเคยเห็นผมขับไหมล่ะ
ขับจากเก้าศูนย์
ถ้าขับไปแสดงว่าไม่ใช่ผม
โอ้โห
แต่ถ้าขับซีวงซีวิกซินเวีย
อะไรเงี้ย
ขี่อะไรเงี้ยคือผม
สนุก
ใช่ใช่
โอเควันนี้ขอบคุณพี่โน้ตมากได้ความรู้เรื่องเยอะรถเยอะเลยแล้วก็ได้เจอรถ
ครับครับ ครับ
ถือว่าเป็น rare item โอเควันนี้ก็แค่นี้กันสนใจก็ที่ เจ ซี
ครับผม